Issue นี้นะคะดูน่าสนใจดีค่ะ เคยนึกสงสัยไหมคะว่าสาวๆ Blackpink ค่ะโพสต์ ไอ จี หนึ่งครั้งเนี่ยพวกเธอค่ะได้ตังค่าโพสต์ครั้งละเท่าไหร่นะคะ มาวันนี้ค่ะเพจตัวแม่นะคะมีการจัด สิบ อันดับศิลปิน K-pop ค่ะที่มีค่าโพสต์ ไอ จี แพงที่สุดในเกาหลีนะคะมาให้เราได้ดูกันค่ะ ก็สี่สาว Blackpink นะคะติด top four นะคะคือ สี่ อันดับแรกค่ะที่ค่าโพสต์เนี่ยแพงที่สุดด้วยนะคะ โดยน้องลิซ่าค่ะแพงสุดๆไปเลยค่ะ ได้อันดับที่หนึ่งนะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยเธอก็มีผู้ติดตามนะคะมากถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้าน follower นะคะ เรียกว่ามีผู้ติดตามเยอะที่สุดทั้งในไทยแล้วก็ในเกาหลีนะคะ แถมนะคะก็ยังมีผู้ติดตามค่ะเยอะมากที่สุดนะคะ เป็นอันดับที่สามค่ะของเอเชียอีกด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะจึงไม่แปลกใจนะคะว่าการโพสต์หนึ่งครั้งของเธอค่ะ มีค่าโพสต์นะคะ ค่าโฆษณาเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะ หกจุดเจ็ด ล้านบาทไทยกันเลยทีเดียวค่ะ และถ้าดูจากตรงนี้นะคะ คนที่สองรองลงมานั่นก็คือเจนนี่ Blackpink นั่นเองนะคะ ก็อยู่ที่โพสต์หนึ่งนะประมาณนะ ห้าจุดหก ล้านบาทนั่นเองค่ะ ต่างกับลิซ่าก็ประมาณครั้งละหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยพี่จีซูนะคะ แล้วก็โรเซ่ค่ะ สองคนนี้เนี่ยพอๆกันนะคะ อยู่ที่การโพสต์ครั้งละห้าล้านสามแสนบาทไทยนั่นเองค่ะ ก็ต่างจากลิซ่าก็ประมาณครั้งละล้านสี่นะคะ ก็โดยประมาณเนอะทั้งเจนนี่พี่ซูแล้วก็โรเซ่ค่ะ เรียกว่า rate นั้นใกล้เคียงกันนะคะ ส่วนหนุ่มๆ บี ที เอส ค่ะ ที่เพิ่งจะเปิด ไอ จี มาได้ไม่นานค่ะ แต่ก็ได้ rate ราคาค่าโพสต์เนี่ยสูงเหมือนกันนะคะ โดยใกล้ๆกันเลยนะคะ ก็มีทั้ง V นะคะ จองกุก แล้วก็จีมินค่ะ ต่างก็อยู่กันที่นะคะ ประมาณการโพสต์หนึ่งครั้งเนี่ยประมาณ ห้า ล้านบาทไทยนะคะ ส่วน J-Hope แล้วก็จินนะคะ ก็อยู่ที่ สี่จุดหก ล้านบาทไทยค่ะ ต่างกันจาก สาม คนแรกก็นิดหน่อยเนาะประมาณ สี่แสนเท่านั้นเองนะคะ ส่วนเฮียแจ็คสันค่ะ เจ้าพ่อพรีเซนเตอร์นะคะ ก็ติดโพส top สิบ นะคะ ไอดอล K-pop ค่าโพสต์แพงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โดยนะคะอยู่ที่อันดับที่ แปด ค่ะ ค่าโพสต์ครั้งหนึ่งก็ประมาณสี่ล้านหกแสนบาทไทยนั่นเองนะคะ ถ้าดูจากตรงนี้ค่ะก็ห่างจากน้องลิซ่านะ ครั้งหนึ่งก็ประมาณสองล้านหนึ่งแสนบาทต่อโพสต์นั่นเองนะคะ ก็เป็นการประมาณคร่าวๆนะคะ จากเพจตัวแม่ค่ะ เขาก็เอามาให้ดูนะคะ แอดเห็นว่าน่าสนใจดีนะคะ ก็เลยเอามาอัปเดตให้ดูแล้วกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า